พี่น้องทุกคนนะครับเวลาส่งลูกหลานมาเป็นทหารเกณฑ์หรือลูกหลานจับฉลากได้เป็นทหารเกณฑ์เสียใจร้องไห้นะครับสารพัดนะครับ หวาดกลัวไปหมดนะครับวันนี้ผมอยากจะทำให้ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้เห็นว่าชีวิตทหารเกณฑ์นั้นไม่ได้สิ่งที่ อย่างที่ทุกท่านคิดและหวาดกลัวทหารเกณฑ์มีประโยชน์มากนะครับสิ่งที่ผมเชื่อนะครับว่า ประโยชน์นั้นก็คือความรักความสามัคคีของ ทหารเกณฑ์ทั้งหมดเพื่อชาตินั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เรารักรัชกาลที่ 9 ของเรานั้น อยากเห็นคนในชาติของเรามีความรักความสามัคคี ทุ่มเทแก่ชาติบ้านเมืองดังนั้นผมว่าชีวิตของการเป็นทหารนั้นมาจากหลากหลายนะครับลูกคนรวย เป็นทหารเกณฑ์ผมว่าจะเป็นประโยชน์มากแก่ประเทศชาตินั่นก็คือเกิดความรักเกิดความเห็นแก่ชาติบ้านเมืองทำธุรกิจหรือทำอาชีพใดต่างๆก็จะทำให้ เขานึกถึงประเทศชาติเป็นเรื่องใหญ่นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าผมอยากจะขอวิงวอนให้ทุกท่านนะครับที่เป็นคนรวยเป็นคนร่ำคนรวยเป็นคนที่มีการศึกษานะครับพ่อแม่ฐานะดีพ่อแม่มีเกียรตินะครับมีศักดิ์มีศรีส่งลูกเข้ามาเป็นทหารเกณฑ์ผมว่าลูกของท่านจะได้ช่วยชาตินะครับนั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อมั่นและผมจึงส่งลูกผมมานะครับเพื่อหวังว่า จะได้เป็นตัวอย่างนะครับให้แก่คนในชาตินะครับที่เป็นคนร่ำคนรวยต่างๆคนมีการศึกษาต่างๆนะครับผู้ร่างมากดีต่างๆได้เห็นว่า ส่งมานะครับ เราส่งลูกของเรามา เพื่อเป็นประโยชน์แก่ชาติ
น้องๆญาติๆนะที่มาร่วม ส่งน้องๆเข้ากองประจำการในวันนี้
ฝึกในที่ร่องไม้หรือว่าในชายคาได้เกณฑ์นะคะ หรือเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นะคะของมณฑลนะคะ การรับประทานอาหารเราจะมีอาหารอะไรไว้ประกอบเลี้ยงให้กับน้องๆบ้างลองมาดูกัน และจะได้รู้ว่าเราจะได้ประจำอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเวลาที่เราคัดแยกทหารนะคะ ก็จะได้ไม่วุ่นวายในลำดับต่อไปนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ทราบว่านะคะมียอดทั้งสิ้น 821 นายนะคะ ไปประจำที่มณฑลทหารบกที่ 33 จังหวัดเชียงใหม่จำนวน 394 นายค่ะ และที่มณฑลทหารบกที่
ของค่ายเมงรายมหาราชเรามีหน่วยฝึกทหารใหม่ด้วยกันไป จังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดพะเยานะครับทางสสดี ก็จะมีรถ
นี่ฟิตมาเป็นเดือนนะวิ่งวิ่งเป็นเดือนนะ
น้องๆมณฑลทหารบกที่ 37 ฝึกรวมการเสร็จเรียบร้อยแล้ว 10 สัปดาห์ ก็จะขึ้นไปประจำแผนกของใครของมัน
เดี๋ยวมันวิ่ง 6-7 กิโลแล้วสบายสบาย
นะตามที่ได้แจ้งไปแล้ว นะในส่วนของกองพันท่านเห็นที่ท่านนั่งอยู่ในขณะนี้ครับก็ล้อมรอบด้วยกองร้อยอาวุธเบา กองร้อย แยกแผนกออกไปอีกเป็น โรงพยาบาลค่ายเมืองรายมหาราชวันอาทิตย์ จะเป็นวันอาทิตย์ นั้นๆเป็นต้นไปนะครับ
หล่นอยู่บริเวณห้องน้ำทางด้านหลังกองร้อยนะคะก็จะมา ที่ผู้บังคับบัญชาผู้ฝึกแล้วก็ผู้ช่วยผู้ฝึกนะคะได้สั่งสอนไปนะคะเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์กับตัวของเราเองนะคะ
มาในอ้อมอก
ตัวพร้อมครับผม
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ของ กองทัพบก
ยังไงนะครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
นะวันที่ 1 พฤศจิกายน 2559 เป็น
ก็ มีหลายอย่างในหัวมากเลยตื่นเต้นส่วนใหญ่ครับที่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ
ชีวิตที่จะต้องเปลี่ยน
ครับ ใช่
เราเห็นเพื่อนฝูงเยอะอย่างนี้เป็นไงบ้างล่ะรู้สึกดีขึ้นไหม
พฤติกรรมต่างๆที่จากที่เป็นพลเรือนเข้าสู่การเป็นทหารกองประจำการ
รู้สึกดีขึ้นครับ เพราะว่ารู้ว่าไม่ใช่เป็นคนเดียวที่อยู่ที่นี่ <laughs> ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็
ใช่
คิดว่าตอนเวลาซ้อมเวลาฝึกอะไรเนี่ยเราไหวไหม
จะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะบัดนี้เป็นต้นไปนะคะทั้งเรื่องของ
ก็ไหวครับผมก็ มันต้องไหวอยู่แล้วมัน
ทรงผมนะคะไล่ตั้งแต่
<laughs>
อืม
เส้นผมไปจนถึง
ไม่ไหวก็ไม่ได้ <laughs> นะ
<coughs>
รอยเท้าเลยนะคะก็ทุกอย่างทางกองทัพบก
แล้วรู้สึกไงบ้างได้รับใช้ชาติแล้วคราวนี้
ก็ดีครับเยี่ยมเลยครับ
จะได้จัดสรรให้กับน้องๆทหารใหม่ทุกๆคนนะคะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะเสื้อผ้าหน้าผม
ก็เป็นวันที่จริงๆรอคอยมาตั้งแต่ 5 เดือนที่แล้วตั้งแต่วันแรกที่ สมัคร ใช่ก็
ครับก็สโลแกนที่ว่าผมยิ่งสั้นท่านยิ่งเป็นนักรบ
ครอบครัวก็ support เรียบร้อยทุกคน รอบข้างก็ support ทุกคนก็ยินดี
อืม
เราก็จะมีช่าง
มากเลยครับ
แสดงว่าใจเต็มร้อย
มา
ก็เต็มร้อย
ตัดผมให้ในวันนี้ครับที่ท่านยัง
ครับ จะวิ่งหนีก็ไม่ได้แล้วอยู่ในค่าย
ผมทรงผมท่านยังไม่พร้อม
คุณพ่อก็มาด้วยนี่
นะก็จะมีการบริการ
<laughs> กลับมาทุกคนนะ
ครับ
กรรมของเราจะมีอะไรบ้างนะคะ มี ลำดับขั้นตอนยังไงนะก็สามารถไปติดตามชมกันได้นะคะ
ครับ ครับผมหลัง
ก็จะได้รับเงินเดือนนะคะ และเงินเพิ่มค่าครอง
แบ่งออกเป็น มณฑลทหารบกที่37และกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่17นะฮะมีด้วยกัน2หน่วยก็จะแบ่ง